อันนี้คืออะไร
วิปครีม
วิป ไหนวิปครีมอะ ที่ใส่หัววิปครีม
นอนนอนตักไปเพลงดิเออนอน เออนอนดีๆนั่งหลับซะแล้ว
อะไร
เออนอนเฮ้ยกล่อมนะกกอะ ง่วงอะไรเนี่ยหืมง่วงอะไรมานั่งหลับ เอาอะไรลูกหาใคร หาใคร หืม หนูจะไปหาใคร หาเพลงเหรอ หาเพลง ไป ไป นี่นะดูโทรหาพี่เพลงก่อน หาใครหาใครบอกหาใคร หาเพลง โอ้ ไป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  เออไปหาเพลงอ่ะ โอ้ไม่ต้องร้องลูก
The Family Happy Moment ความสุขของทุกคนในครอบครัว มาในธีม เอ็น เค Happy
ดูการ์ตูนนะ
ในโลก interactive
เช็ดหน้าตาก่อนโอ้
ตามล่าหาปุ่มไฟ
พี่คิงไม่อยู่นะ
ความจำและยังมีสไลเดอร์
พี่คิงไม่อยู่
ที่เดียวที่แรก
พี่เพลงก็ไม่อยู่
แถมด้วยเครื่องเล่น
หาใคร
ใหม่วงล้อแฮม
หนูจะหาใคร
และยังมีเกม เอ อาร์ Interactive
พี่คิงอยู่ไหม
ในโลกแห่งการผจญภัยที่น่าตื่นเต้น
หืม หาพี่คิงไหม
ประเทศไทยอีกแล้ว ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูบิ๊กไบค์กันเลย
หาพี่เพลงไหม หาพี่เพลงไหม มาปะ หาย่าปะ ไปปะ หืม พี่คิงไม่อยู่ พี่เพลงก็ไม่อยู่ ยิ้มหวาน เอ๊ะเอ๊ะอาจารย์ กินขนม งำงำ
อุ้ย ตัวอะไร ดูคนดู
หืม
ดูเขา โดนแน่ โดน โดนแน่เลยโดนแน่
นี่เดี๋ยวก่อนสิคุณหมายความว่าคุณจะทิ้งผมอย่างนั้นเหรอนี่คุณพูดจริงเหรอเนี่ย
อุ้ย
อะไร ตัว ลายตัว ฉันตัวเปียกตัว เฮ้ย ลันมา หลัน
หืม
โดนแน่
มาเร็ว มาเร็ว อะไรมา
ลูกค้า ลูกคนดู
ดูอันไหน
อุ้ย ดูอะไรออกมา อะไรหนู
อุ้ย อุ้ย มาแล้ว
เดเบล ตีเตเดเบลไปตีเตเดเบล วิ่ง ตัวอะไร ดูความ ดูความดู ดูความ ดูความดู ดู ดูความ
นั่น ยิงแล้ว
โดนแน่ โดนโดน วิ่ง รถไฟ รถ อุ้ย อุ้ย อุ้ยมาแล้ว
อะไรมา
อะไรมา
ไหนโดนฉีดตรงไหน ฉีดตรงไหนมา เจ็บไหม เจ็บปะ หมอฉีดตรงไหนมา หืม เอ๊ เอเอเอ เจ็บไหมลูก เจ็บไหมอ่ะเอาผ้าเช็ดก่อน ผ้าสั่งขี้มูกก่อน เช็ดน้ำตาก่อน เช็ดน้ำตาหน่อย ไหนดูสิโอ้โห เก่งมากเลยไอ้ยไอ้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 งิง งิงงิงงิง ใครทำ ใครทำ หมอ เออ เดี๋ยวดื้อให้หมอมา อะไรนะ อ้าว อะไรวะเนี่ย อะไรนะถ่ายรูปเหรออ่ะให้แม่ถ่ายรูปอ่ะถ่ายรูปยิ้มหวาน ยิ้มหวานไหนดูสิอ่ะแง่แง่แง่ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวาน เก่งมากเลย จะดื้ออีกไหม ดื้อไหม
มีสัญญาณไหม
นี่มันไม่ใช่คาร์บอนไฟเบอร์ ไม่ใช่หินแกรนิตเหลว
แอะ
นี่มันอะไรกัน
ยัง นับหนึ่ง สอง สามเอาไม้มา
ไม่สมเหตุสมผลเลยวิธีจัดเรียง
วางเลยเก็บเลย เก็บใส่กระเป๋าแม่เดี๋ยวนี้
คุณเป็นสถาปนิก
อุ้ยอุ้ย อุ้ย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  อุ้ย
แม่ของหลาน ก็คงไม่ฟังตาเหมือนกันแน่ๆเลย โอเคไหม ว้าว
อืม
นี่สิที่เรียกว่าการเปิดตัวเขาตายเพราะความเครียดเรื่องสิ่งที่มันอาจจะเป็นเหมือนเขาถูกครอบงำ ไม่ใช่ทุกคนที่จะรับมือกับมันได้รู้ไหม บางคนก็เสียสติไปเพราะเรื่องนี้
ฉันเสียใจด้วยเพื่อนคุณด้วย
ใช่ฉันด้วย
อืม
เฮ้ย
ไป เย้
โอเคสำหรับคุณไหม โอเค
โทรหาพ่อโทรหาพ่อเด้ อ่ะคุยกับพ่อ คุยกับพ่อ ฮัลโหล ฮัลโหล วางละ ฮัลโหลพ่อเหรอ พ่อไปไหน พ่อไปไหน
เออ มา เออ เดี๋ยวถือไว้ก่อน ถือไว้ก่อน
อืม เรียบร้อยอ้าวอันนี้ด้วย เอาอันนี้ด้วย อันนี้ให้หลวงพ่อด้วย
โอเค
สาธุด้วย ทุกครับด้วยทุกครับ
สาธุทุกครับก่อนทุกครับ
ทุกครับ ทุกครับก่อน